สวัสดีค่ะ เวียง-นฤมลค่ะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ พบกับเวียงนะคะได้ที่ร้านบ้านชายนันท์นะคะอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ ในงานนะคะชายนันท์แฟร์ 2023 นะคะ ฉลองครั้งใหญ่ 9 ปีทอง คุ้ม 9 ต่อนะคะ 24 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคมนี้นะคะ ภายในงานพบกับสินค้าวัสดุก่อสร้าง ของตกแต่งบ้าน เครื่องมือช่าง เครื่องมือการเกษตรนะคะ แล้วก็สินค้าลดราคาอีกมากมายนะคะ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ เอิ่นว่าเยอะมากๆเลยค่ะพี่น้องคะนะคะ อย่าลืมไปซื้อไปหากันได้นะคะ ที่สำคัญค่ะ เวียงก็จะไปมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกคนนะคะ แฟนเพลงอย่างแน่นอนค่ะ มาร่วมสนุกสนานกันในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่ร้านบ้านชายนันท์ สี่แยกตลาดสดค่ะอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม มาเจอกับเวียงนะคะ